สาวๆที่มีหน้าอกใหญ่ทำไมจึงอยากหน้าอกเล็ก วันนี้นะคะแยมจะมาเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าหน้าอกใหญ่เกิดจากอะไรบ้างนะคะ1เลยค่ะคือกรรมพันธุ์นั่นเองนะคะ2ค่ะคือการรับประทานอาหารที่มีไขมันสะสมเยอะนั่นเองนะคะไขมันจึงไปสะสมบริเวณหน้าอกมากเกินไปหน้าอกใหญ่เกิดปัญหาอะไรบ้างมีแน่นอนเลยค่ะนะคะ1คือหน้าอกหย่อนคล้อยไม่กระชับแล้วก็ไม่เป็นทรงสวยอีกด้วยนะคะ2ค่ะคือปวดหลังนั่นเองนะคะอาการปวดหลังเกิดจากการที่เรารับน้ำหนักหน้าอกมากเกินไปค่ะ3นั่นก็คือการหาเสื้อผ้าใส่ยากใส่ตัวไหนก็ดูไม่สวยใส่ตัวไหนก็ดูโป๊ไปหมดวันนี้นะคะแยมมีเคล็ดลับที่จะทำให้สาวๆนั้นนะคะมีหน้าอกที่กระชับไม่หย่อนคล้อยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติอีกด้วยนะคะ1นะคะเริ่มจากการรับประทานอาหารเลยค่ะเราควรรับประทานอาหารที่มีไขมันน้อยอย่างเช่นพวกผักผลไม้นะคะหรือว่าปลานั่นเองนะคะเนาะจะทำให้ไขมันในร่างกายของเราลดลงนะคะแล้วก็จะทำให้น้ำหนักเราลดลงด้วยนะจ๊ะ2ค่ะนั่นก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio นั่นเองนะคะอย่างเช่นการปั่นจักรยานการวิ่งจ็อกกิ้งนะคะว่ายน้ำหรือว่าเล่นโยคะนั่นเองนะคะง่ายมากๆเลยละค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าการออกกำลังกายนั้นนะคะจะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีแล้วก็จะช่วยให้ร่างกายนั้นเผาผลาญไขมันนะคะขจัดไขมันเสียหรือว่าส่วนเกินออกไปได้ดีมากๆเลยละค่ะ3ค่ะนั่นก็คือการอาบน้ำนั่นเองนะคะอาบน้ำก็สำคัญนะคะใช้ฝักบัวรดน้ำอุ่นบริเวณหน้าอกช่วยให้ไขมันสลายนะคะช่วยให้ไขมันบริเวณหน้าอกลดลงนั่นเองค่ะ4ค่ะนั่นก็คือการเลือกบรานั่นเองนะคะให้เลือกสำหรับสาวอกใหญ่โดยเฉพาะนะคะเพราะว่าจะได้รับน้ำหนักแล้วก็กระจายน้ำหนักได้ดีอีกด้วยล่ะค่ะ5นะคะขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยล่ะค่ะนั่นก็คือการนวดหน้าอกนั่นเองนะคะบอกเลยค่ะว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะคะควรทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะนวดด้านในก็นวดด้านนอกแบบนี้นะคะให้เป็นกิจวัตรประจำวันอย่างน้อยวันละ10นาทีนะคะเพราะว่าการนวดหน้าอกนั้นนะคะจะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีแล้วก็ช่วยให้หน้าอกกระชับอีกด้วยนะคะวันนี้ค่ะแยมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำที่จะสามารถช่วยนวดหน้าอกได้ด้วยนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะที่แยมใช้อยู่นะคะนั่นก็คือ HAPCEN สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวตัวนี้สามารถแทนมือได้เลยนะคะใช้อาบน้ำชำระร่างกายนะคะช่วยให้ผิวกระจ่างใสนุ่มแล้วก็ฟองเขานุ่มมากๆเลยละค่ะฝากไว้ด้วยนะกับสบู่ HAPCEN สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กวาวเครือขาวตัวนี้ค่ะใช้สบู่ตัวนี้นะคะควบคู่กับ5ขั้นตอนที่แยมแจ้งไปเมื่อกี้นะคะสำหรับวันนี้แยมไปแล้วบ๊ายบายค่ะ